สวัสดีค่ะ แพทนะคะจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะแพทจะมาไขข้อสงสัยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะออกรถมือสองนะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หรือใครนะคะที่ยังไม่พร้อมที่จะออกในช่วงนี้ แต่อยากเตรียมตัวนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแพทจะมาแบ่งแยกนะคะ เป็นแต่ละอาชีพนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างแพทขอเวลาไม่นานค่ะ ลูกค้าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนเดี๋ยวเราไปเริ่มที่อาชีพแรกกันเลยค่ะอาชีพแรกนะคะ ลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นพนักงานบริษัท พนักงานบริษัทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ มีสลิปหรือไม่มีสลิปนะคะ มีสลิปก็ดีค่ะลูกค้าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นหนังสือรับรองก็ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ให้สลิปกันแล้วเขาจะให้เป็น e-slip หรือ pay slip นะคะ ก็ ถ้านั้นลูกค้าให้ถ่ายสำเนามานะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็มาถ่ายเอกสารที่นี่ได้นะคะ สำหรับ ลูกค้าที่ทำเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันแต่รับเป็นเงินสด แพทจะบอกลูกค้าทุกครั้งว่าพยายามรับเงินสดมาให้เอาเข้าบัญชี จะเข้าเองญาติโอนให้หรือเจ้านายโอนให้ก็อย่างน้อยให้เข้าบัญชีนะคะ โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่แพทจะแนะนำลูกค้านะคะ ต่อไปบัตรประชาชน บัตรประชาชนก็คือตัวจริงนะคะ แพทวันที่มาเซ็นแพทขอตัวจริง ตัวจริงเอานำมาด้วยเพราะยังไงไฟแนนซ์ต้องเช็คเครดิตบูโรลูกค้านะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือสำเนาทะเบียนบ้าน บางแบงก์อาจจะใช้แต่บางแบงก์อาจจะไม่ต้องใช้นะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะสำคัญเหมือนกันสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็พวกสลิปเงินเดือนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ statement เนี่ยจะต้องมีในทุกๆอาชีพนะคะ statement แพทขอย้อนหลังแค่ 6 เดือนค่ะ ลูกค้าเดินบ้างไม่เดินบ้างไม่เป็นไรนะคะ ก็อยากให้มีนะคะ อย่างคนนี้ statement หนามากอ่ะนี่ statement ก็อยากได้แบบนี้นะคะ เป็นสำเนามานะคะ ลูกค้าเอกสารทุกอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ตัวจริง แต่ถ้าใครอยากเอาตัวจริงมาเดี๋ยวแพทจะมีที่ถ่ายเอกสารแล้วถ่ายเตรียมไว้ให้ โอเคสำหรับอาชีพที่2นะคะ ก็คือจะเป็นในกลุ่มของพนักงานข้าราชการค่ะลูกค้าข้าราชการนะคะ ก็จะเป็นหนังสือรับรองแบบนี้มีตาคุดแบบนี้นะคะ ก็หนังสือรับรองเนี่ย จะบอกทั้ง เงินเดือนและรายได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วข้าราชการเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าอาจจะโดนหักเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกบขสหกรณ์หรืออะไรต่างๆ แต่ถ้าเราได้หนังสือรับรองมาเนี่ยอย่างเดียวเลยนะลูกค้า มันจะบอกแค่รายรับแต่มันจะไม่ได้บอกรายจ่ายนะคะแพทถ้าเป็นข้าราชการแพทขอนะคะ ขอเป็นหนังสือรับรองเลย เพราะว่าบางแบงค์เนี่ยถ้าแนบ หนังสือรับรองการทำงานของข้าราชการแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องแนบ statement เลยนะคะอ่ะแล้วก็บัตรข้าราชการค่ะ ให้เตรียมนำมาด้วยพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ statement ค่ะ หยิบมาด้วยนะคะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่ข้าราชการที่หักเยอะแพทจะไปแบงค์ที่ ไม่ต้องแนบนะคะ อันนี้ก็เป็นการช่วยลูกค้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ถัดไป อาชีพที่ 3 อาชีพที่ 3 จะเป็นธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวแพทจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อย ย่อยแรกคือที่มีทะเบียนการค้า ทะเบียนการค้าเป็นแบบไหน ทะเบียนการค้าและหนังสือรับรองนะคะ จะคล้ายกันแบบนี้นะคะ ที่จะออกโดย DBD นะคะ ก็จะเป็นหนังสือรับรองไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าจะเป็นห้างร้านห้างบริษัทนะคะ หรือว่าทะเบียนการค้านะคะ แนะนำให้เอามาด้วยนะคะ ถ้ามีก็ดีค่ะ เพื่อยืนยันรายได้ของตัวเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกค้าสำคัญมากเลยคือ statement แพทย์อยากจะบอกว่า statement คือสำคัญมาก ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนอน ใครจะแบบ จะเงินนอนในบัญชี0 บาทไม่เป็นไรเขาขอแค่ลูกค้าขอเดิน statement เพราะจะดูว่าจริง ๆ แล้วรายได้ของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราบอกปากเปล่าไป สมมุติว่า statement เราเดินศูนย์แต่ลูกค้ารายได้กันอยู่เดือนละแสนไฟแนนซ์ไม่เชื่อแน่นอน เพราะฉะนั้นการเดิน statement เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะลูกค้า แพทแนะนำลูกค้าใครที่กำลังยังไม่ได้มีแผนที่จะออกในช่วงนี้ อาจจะออกในอีก 6 เดือน 7 เดือนหรือปีหน้า พยายามเดิน statement ไว้นะคะ ทุกอาชีพเลยพยายามเดิน statement ไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะเป็นการบ่งบอกถึงแสดงรายได้ของลูกค้าอ่ะก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามีทะเบียนการค้านะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหนังสือรับรองบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งพวกบิลการซื้อขายซื้อของลูกค้าขายอะไรนะคะ ไม่มีไม่เป็นไรขอแค่มีสินค้าด้วยก็คือมีสต็อกนั่นเองนะคะ ถ้ามีสต็อกก็ดีค่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไรพยายามให้ตัวเองดูว่าเรามีการขายจริงอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ช่วยลูกค้าได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจหน้างานอ่ะถัดมานะคะ หัวข้อย่อยที่ 2 ก็คือจะเป็นร้านธุรกิจส่วนตัวที่เป็นร้านแบบแผงลอย หรือว่าเป็นร้านค้าแบบเช่า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแพทขอเน้นเลยก็คือขอเป็นสัญญาเช่านะคะ สัญญาเช่ากันโดยระหว่างตึกที่เราทำอยู่ หรือว่าจะเป็นสัญญาเช่าแผงลอยนะคะ บิลซื้อของพยายามเก็บไว้ เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเราจะต้องการใช้รถนะคะ พยายามเก็บบิลเก็บของป้าครับ บิลซื้อผัก บิลซื้อหมู บิลซื้อของ บิลซื้อแก้ว บิลซื้อกาแฟ บิลซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามนะคะ ให้พยายามเก็บไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ เดิน statement ไว้เยอะๆนะคะมันจะทำให้เป็นการแสดงรายได้ของลูกค้าได้ โอเค ถัดมาอาชีพที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นอาชีพของรถสาธารณะหรือบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นแท็กซี่นะคะ ในกลุ่มคนพวกนี้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมีใบขับขี่สาธารณะ และรถเขาก็จะต้องเป็นรถป้ายเหลือง แล้วก็จะมีบัตรเหลืองอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ประจำตัวที่ลูกค้าต้องมี อย่างหนึ่งที่แพทจะแนะนำสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ คือที่จะไม่ใช่พนักงานบริษัท ไม่ใช่พนักงานไม่ใช่ข้าราชการ พวกนี้แพทพยายามบอกลูกค้าทุกครั้งว่าให้เดิน statement เพราะมันเป็นสิ่งที่แสดงรายได้ของลูกค้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอไซค์เดี๋ยวนี้มี Grab ด้วยนะคะเราสามารถนำ statement ใน Grab มาเป็นรายได้ให้ลูกค้าได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Grab เขามีหลักฐานการทำงานอยู่แล้วนะคะก็นำมาแนบได้นะคะแล้วก็ใบขับขี่สาธารณะนะคะแล้วก็ทะเบียนรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะคะอันนี้ก็อยากจะให้นำมาด้วยอ่ะ หรือจะมีอีกกลุ่มประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่รถของตัวเองแต่เป็นรถเช่ารถสหกรณ์หรือว่าจะรถเช่ามือต่อมือนะคะก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าก็นำสัญญาเช่าที่ระหว่างสหกรณ์นะคะหรือว่าจะเป็น เฮียเจ๊หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไปขอยืมเช่าเขามาเราก็เป็นเอกสารมาแนบได้เช่นเดียวกันนะคะใบขับขี่แบบนี้นะคะอันนี้ใบขับขี่อะไรอะประเภท2สาธารณะโอเคนี่แล้วก็จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งใบขับขี่สาธารณะแพทคิดว่ายังไงกลุ่มลูกค้าพวกนี้ยังไงก็ต้องมีนะคะแนะนำให้เอามาด้วยนะตัวจริงก็ดีนะคะลูกค้า กลุ่มต่อไป กลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ช่วงนี้ฮิตมากฮิตเยอะๆแล้วก็ออกได้จริงด้วยนะคะลูกค้าออกได้จริงออกมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตัวแทนหรือเจ้าของแบรนด์นะคะก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างแรกเลยสำหรับกลุ่มของค้าขายออนไลน์นะคะก็คือสต็อกสินค้า โอเคมีสต็อกสินค้าด้วยแล้วก็มีเพจไม่ว่าจะเป็นเพจส่วนตัวไปเป็น Facebook ส่วนตัวก็ได้ค่ะพยายามแบบขายสินค้าตัวเองอ่ะเพราะว่าเราขายออนไลน์อยู่แล้วเนาะเรา ก็โพสต์กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพจของเราหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะไอ้ที่มันจะมีหัวข้อว่าเรายืนยันว่าเราขายจริงบัตรตัวแทนมันจะเป็นแบบว่าเคยเห็นไหมที่เป็นรูปแล้วก็เป็นรหัสตัวแทนอันนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะสต็อกนะคะมีก็ดีค่ะลูกค้าพยายามถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้นะคือเราอะเวลาเราขายของออนไลน์ใช่ปะเราก็จะต้องถ่ายอยู่แล้วว่าเอ้ยฉันส่งสินค้าจริงฉันมีสลิปนะแล้วก็ชื่อทุกอย่างเนี่ยมันจะโอนเข้าบัญชีฉันหมดเลยโอเคอันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ยืนยันรายได้ของลูกค้าได้นะคะสามารถออกได้จริงนะคะไม่ต้องมีทะเบียนการค้าออนไลน์ก็ออกได้นะคะหรือถ้าใครมีก็ดีนะคะลูกค้าและที่สำคัญลูกค้าพยายามเดิน statement พัชจะย้ำกับทุกอาชีพเลยนะคะว่าพยายามเดิน statement เพราะว่ามันแสดงถึงรายได้ของลูกค้าจริงๆนะคะก็ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้หมดย้ำนะคะทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะรถสาธารณะนะคะแล้วก็หรือจะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะคะพนักงานข้าราชการหรือว่าพนักงานบริษัททุกอาชีพฟรีดาวน์ได้หมดและยื่นได้ทุกอาชีพอ้อพัดลืมมีอาชีพหนึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาจะมีนี่ด้วย เล่มเขียว ไปไหนละเล่มเขียวนะลูกค้าหรือไม่ก็จะเป็นรายงานนี่ ทะเบียนเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็จะมีแบบมันจะมีใบมาให้แบบเนี้ย เนี่ย ลูกค้าสามารถไปคัดได้นะคะ อย่างเงี้ยได้หรือไม่ถ้าใครไม่มีไม่อยากไปคัดมีเล่มเขียวกันอยู่แล้วนะคะ ก็ใบนั้นก็ยื่นได้ หรือถ้ากลุ่มเกษตรกรนะคะ ลูกค้า statement ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ พยายามเดินบัญชีเยอะๆ บางทีปีนึงเนี่ยเราอาจจะมีรายได้เยอะอย่างสวนทุเรียนเนี่ยปีนึงเป็นล้านล้าน2 ล้านถูกไหมพยายามเดินเข้าไปเลยค่ะลูกค้าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนโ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 อนมันไม่จำเป็นต้องทุกวันไม่จำเป็นต้องบ่อยแต่ขอเดือนหนึ่งให้มีเดินเขาให้รู้ว่าเฮ้ยเรามีเงินนะเราจ่ายได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเดิน statement นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทำบนพื้นที่ของตัวเอง ให้มีสัญญาเช่าสำเนานะคะสำเนาสัญญาเช่านะคะ ขอเจ้าของที่ขอใครก็ได้ที่เราไปเช่าเขานะคะ หรือจะเป็นที่ดินทำกินนะคะ พวกนั้นเขาจะมีเอกสารสิทธิ์นะคะ พวกนั้นลูกค้าก็นำมาด้วย หรือถ้าเป็นเจ้าของของตัวเองนะคะสำเนาโฉนดนะคะ เตรียมมาด้วยนะคะ ก็เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเอกสารน้อยมาก แล้วก็ที่นี่นะคะไฟแนนซ์ของเรานะคะ ดันทุกเคสจบจริงทุกเคสนะคะ ช่วยลูกค้าได้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะแพทย้ำนะคะ ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์ค้าขายออนไลน์ รับเหมาพนักงานรัฐวิสาหกิจ อะไรธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะคะ แต่ลูกค้าต้องเครดิตดี เครดิตดีในที่นี้ของแพทหมายถึงอะไรเครดิตดี ประวัติดี หรือไม่มีประวัติก็ได้นะคะ ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยหรือผ่อนหมดไปนานแล้ว อันนั้นก็ฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการผ่อนสินค้าอยู่ เพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์โดยตรง หลาย ๆ ท่านคงบอกว่าต้องมีผ่อนนู่นมาต้องมีผ่อนนี่มานะคะ ลูกค้าถึงจะฟรีดาวน์ได้ไม่จำเป็นนะคะ ของแพทลูกค้าพนักงานบริษัท ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยทั้งชีวิตนี้ ฉันซื้อแต่เงินสดอย่างเดียวแล้วฉันก็ไม่เคยทำอะไรด้วยบัตรเครดิตฉันไม่มีฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นในทาง Instagram แล้วก็ในทางเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะมีแอดมินดูแลทุกๆสื่อเลยนะคะค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากปรึกษาเคสนะคะ หรือใครที่มีอาชีพนอกเหนือจากที่แพทยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะ ของเรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอดมินผู้บริหารนะคะ แล้วก็เป็นทีมเซลล์นะคะ ทีมการตลาดต่างๆนะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าทุกๆเคสเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าวันนี้วันหน้ายังไงลูกค้าก็ต้องเลือก RegentHome Car อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารถเรานะรถสวยรถดีและมีคุณภาพค่ะ เรารับประกันรถทุกคันนะคะ ไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำและกรองไมล์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพทและน้องทีมงานอาจจะต้องลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาถามแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ